สวัสดีครับ วันนี้กับช่อง <laughs> วันนี้กับช่องปุณหัวร้อนอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม The Stumble Guys จริงๆชื่อเกมไม่ใช่แบบนี้หรอก แต่ผมเรียกแบบนี้ไง นะ เดี๋ยวขึ้นเกม เดี๋ยวขึ้นชื่อเกมให้ครับ นะ เออ เดี๋ยวขึ้นชื่อเกมให้ <coughs> โอเค ตอนนี้ก็มาเริ่มด่านกัน อันนี้เป็นเกมเกี่ยวกับ การได้แชมป์ ต้องกระโดด ต้องใช้ทักษะในการเอาชีวิตรอดทั้งหมดที่ตัวเองมี ก็จะ นี่ด่านแรกมันก็จะเป็นตามชื่อด่านเลย ด่าน ด่านนี้มันก็แค่กันมีกลุ่มกระโดดแล้วก็ปุ่มวิ่งแค่นั้น นะครับ วิธีก็เป็นเกมน่ารักสดใสทั่วไป ที่เด็กเล่นได้ ตอนนี้เราก็กระโดดได้ครับ จะเข้าเส้นชัยแล้ว ไอ้เลขข้างบนคือจำนวนที่เขาจะเข้าเส้นชัยคือ สิบหก คน ถ้า สิบหก คนนี้เข้าไปเส้นชัยแล้วมันจะไม่ คนที่เหลือเขาจะออกหมดเลยครับ คนที่เหลือเขาจะไม่เข้ารอบ นั่นเอง นี่ครับ มันเรียบร้อยครับ เราผ่าน ส่วนคนที่เหลือก็ตกนะครับ เขาไม่เข้ารอบ <laughs> นะครับ ไม่เข้ารอบนั่นเอง แล้วนี่ก็จะเริ่มด่านต่อไป หรือด่านที่สองนั่นเอง งั้นตอนนี้คือด่านที่สอง ไอตอนนี้เข้ารอบต้องแปดคนเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ ถ้ามี เข้าไปแล้วครับ หกคนแล้วครับ โอ้ แปดพอดีครับ เรียบร้อยครับ เขาตกรอบเราไม่ตกนะครับ เข้ารอบชิงเลยครับ Very good มาก ดวงดีเลยครับผมได้แชมป์ผมจะ เล่นแค่เกมเดียว แต่ว่าไม่รู้จะได้แชมป์หรือไม่ เล่นเป็น part part เลยนะครับ อันนี้ part หนึ่งแล้วก็ มาเล่น part ละสองเกมนะ อืม ถ้าถ้า part ถ้า part แรกผมได้แชมป์นี่แบบเล่นแค่หนึ่งเกมก็จบแล้วนะ แบบไม่มีอะไรเยอะ ไม่มีอะไรยาก เอ้ย ติดทำไมเนี่ย <laughs> โอ้ย มึงอย่า มึงอย่า อย่านะ โอ้ย โอ้ย โอ้ เราตกรอบครับ หรือเราไม่ผ่าน เราไม่ได้ถ้วยรางวัล อี อีไก่ได้ไปอีก ให้เขาไปครับ เราไม่เก่งครับ เก่งนะ ไม่เก่งด้านนี้ ไม่เก่งด่านนี้ครับ อืม ปล่อยเขาไปครับ เราแบบ โอ้ นั่นสุดแล้ว เราก็ทำที่สุดแล้วนะ ข้าม ที่สดใส นะครับ เอาอนาคตที่สดใสให้กับชาว ไม่ใช่ชาวนี่ให้กับปุณกันนะครับ นี่คือด่านแรกของเราก็คือด่านเดิมนะครับ เต็มง่ายๆครับเล่นหาเล่นได้ เกมมือถือที่คุณภาพดีเลยทีเดียว คล้ายแบบ Exclusive เอาอื้อหือน่าต่อยไปละ อะไรเนี่ยเฮ้ย เอาอะไร ปัดเหนียวให้เอาออกไปกับความหัวร้อนกลางคลิป เพราะมันไม่ได้จริงๆอ่ะ โอ้ย รอดชีวิตได้ยังไงวะเนี่ย เอ้า ก็ต่อยไม่ <laughs> ไม่ใช่ขอโทษขอโทษ ตกรอบแรกครับเกมที่สามเราก็ตกอีกแล้ว หีไม่ใช่ไม่ติดเลย พี่เชื่อ โอเค มาเริ่มในเกมที่สี่กันครับ เกมที่สี่ผมไม่รู้ว่าจะเล่นยังไง แต่ว่าอืมนั่นแหละครับ เราแบบเพียวๆสดๆเลย นะเออรอห้องแบบเพียวๆสดๆเลย นะครับ ก็รอจริงๆครับอืม ไม่ตัดนะครับ <laughs> ไม่ตัดไม่ตัดตัดทำไมครับ ด่านนี้ก็ jungle นะด่าน jungle ด่านที่ ง่ายครับแต่ว่าถ้าเล่นถ้าเล่นแบบ ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวก็อาจจะยากก็ได้ ลุกขึ้นสิเออ จะนอน แช่ดินทำไมตรงนั้นน่ะ ตกไปแล้ว <laughs> เออตอนนี้เราก็ต้องเข้ารอบให้ได้เพื่อ เอาความสันติสุขมาให้กับ นี่เข้ารอบแล้วครับเข้ายังไงครับรอบแล้ว เป็นคนที่ โหยเหงื่อแตกเลยครับ <laughs> อยู่คนที่เขาไม่มา นี่ครับ พี่คนนี้เขาจะยังไงครับ ยังไงครับ ยังไงครับ ตอนนี้ยังไง โอ้โห โอ้โห แบบโดดแบบ อ้าว เข้าไปแล้ว เย้ เราเข้า เราเข้ารอบนะครับ เรารอบไปได้ นะครับ ก็ ก็ประมาณนี้นะ เกมก็สนุกสนุกนะครับ แต่บางทีอาจจะหัวร้อนเพราะว่ามันมีด่าด้วย นั่นกันไปนะครับ ก็ขออภัยจากความหัวร้อนของผู้เล่นด้วย แต่ว่าเราไม่จำเป็นนะครับที่ต้องหัวร้อนเพราะ เกมเราเราต้องควบคุมอารมณ์ของเราให้ได้นะครับ เออ ถึงเราเกมเกมนี้ก็ บอกเลยว่า ตัดหน้าอย่างเงี้ยเป็นเป็นอะไรเกมสุดท้ายแล้วครับ ถ้าผมตกรอบก็ นะครับเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้ว เกมเท่าไหร่ก็ไม่รู้ สี่ห้าไม่รู้ เราต้องเข้ารอบให้ได้เพื่อจะพาแชมป์หนึ่งให้ผมนะครับ ผมชนะไปแล้วสิบสี่ครั้งนะครับ เล่นมา หนึ่งร้อย สองร้อยกว่าเกม เอ้า โอ้โคตรโชคดีนะครับ โอ้โห โปรใน pro player เอ้า <laughs> ในบอก pro player ตกไปแล้ว <laughs> กระตุกครับ กระตุก ไม่รู้เน็ตผมเป็นไรแต่กระตุก กระ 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 <laughs> ขออภัยกับความ ขออภัยเพราะลิ้นพันกัน นะครับ เพราะเมื่อกี้มันกระ พูดไม่ได้ครับ ไม่ต้องพูดกันนะครับ ผมไม่พูด เมื่อกี้มัน โอเค ตัดออกนะครับ ไปครับเข้ารอบ อืม อันนี้เราก็ต้องหาความเป็นที่หนึ่งให้ได้ครับ ไม่รู้จะได้แชมป์หรือเปล่า แต่มีคนได้ไปแล้วอ่ะ โอ้ ไม่ได้เว้นไป โอ้ย โอเค โอ้ยไม่ได้แชมป์ได้คุณ ดินจาได้แชมป์ไปครับเออ ก็ขอยินดีกับผู้ได้แชมป์ไปกันแต่ผมแบบเศร้ามากขออภัยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใน part สองกับเกม อ่า เกม Stumble Guys โอเคขึ้นเดี๋ยวผมขึ้นเต็มหน้าจอ นั้นไปก่อนนะสวัสดีครับ